สวัสดีค่ะ กับช่อง Everything is Easy by Yaya ใครชอบอะไรง่ายๆ สบายๆ มาชมช่องนี้จ้า วันนี้นะคะ เอาวิธีการกำจัดคราบเหลืองนะคะ คราบโรลออนใต้วงแขนเสื้อผ้าของเรานะคะ ใครมีปัญหานี้นะคะ วันนี้รับรองหมดปัญหานี้แน่นอนค่ะ มาลงมือกันค่ะ ก่อนอื่นเราก็ทำผ้าให้เราหมาดๆนิดนึงนะคะ ใช้น้ำชุบผ้าให้หมาดๆค่ะ จากนั้นเราก็ละเลงตัวเกลือค่ะ ละเลงลงไปเลยค่ะ ใส่ไปเยอะๆเลยนะคะ แล้วแต่ว่าของใครมีคราบเหลืองมากน้อยแค่ไหนนะคะ พอละเลงลงไปเราก็ขยี้ขยี้ค่ะ ขยี้ให้เกลือเขาซึมซับเข้าไปในเสื้อผ้าของเราค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ก็ขยี้ไปเรื่อยๆนิดนึงนะคะ หลังจากเรามั่นใจว่าตัวเกลือนะคะ ซึมซับเข้าไปในเสื้อผ้าใต้วงแขนของเราเรียบร้อยแล้ว เราก็จะใช้น้ำยาล้างจานค่ะ ทีนี้เราจะใช้น้ำยาล้างจานละเลงลงไปค่ะ ละเลงลงไปบนเสื้อผ้าของเราที่เป็นคราบเหลืองนะคะ ก็ขยี้ จะใช้แปรงสีฟัน หรือจะใช้มือก็ได้ค่ะ อันนี้แล้วแต่สะดวกเลยจ้ะ ก็ค่อยๆขยี้ไปเรื่อยๆค่ะ สักพักหนึ่งนะคะ เราก็ซัก ด้านหน้าด้านหลังนะคะ กลับหน้าหลังนิดนึงค่ะ ก็ขยี้ให้ทั่ว แปรงให้ทั่วนะคะ พอเราขยี้โดยทั่วแล้วนะคะ มั่นใจว่า ขยี้ทั่วเรียบร้อยแล้ว เราก็ซัก น้ำเปล่าเลยค่ะ เราก็ล้างน้ำเปล่าค่ะ ทีนี้เราก็ซักตามปกติเลย ถ้าเกิดว่าคราบเหลืองออกหมดแล้วนะคะ แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่ายังหลงเหลืออยู่อีกนิดนึง เราก็ทำซ้ำค่ะ อันนี้ผู้ทำทำซ้ำนะคะ เพราะว่ายังเหลือนิดนึงมองเห็นลางๆนะคะ ในกล้องอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าดูได้ตาเปล่าอะค่ะ ที่ไม่ผ่านกล้องเขาจะยังเหลือแบบนิดนึงนะคะ ดังนั้นผู้ทำก็เลยจะทำรอบ2ค่ะ ก็ทำเหมือนเดิมค่ะ ขยี้เกลือ จากนั้นตามด้วยตัวน้ำยาล้างจานค่ะ พอสำเร็จเราก็ล้างออกค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปดูผลลัพธ์กันค่ะ ทีนี้เราไปดูผลลัพธ์กันค่ะ เห็นไหมคะ ถ้าสังเกตก็จะเห็นว่าคราบเหลืองออกจนหมดจดเลยค่ะ ใครมีปัญหาคราบเหลืองพวกนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นผ้าสีผ้าขาวนะคะ เอาไปใช้ได้เลยค่ะ รับรองได้ผลแน่นอนค่ะ สำหรับใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่องค่ะ ของเราเราก็มีการทำอาหารนะคะ มีการเย็บผ้าด้วยมือ มีการปักผ้าด้วยมือนะคะ ก็มีสาระความรู้อะไรดีๆ ก็จะนำมาฝากกันค่ะ ยังไงคลิปนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ